ไปเรียนที่เกิดแล้วก็หายเหนื่อยนะครับ มีความสุขได้กลับมาทำงานก็มีความรู้มากขึ้นนะครับ สามารถ
ไปเรียนวันไหนบ้างอะคะ
ไปเรียนเสาร์อาทิตย์ครับ แต่ก็ต้องไปผมเดินทางวันศุกร์
อ๋อ โอ้
ถ้าไปรถทัวร์ก็ต้องไป
โห
โอ
เที่ยงคืนครับ ไป้ถึงเช้า
มีมีนั่งรถทัวร์ด้วยเหรอคะพี่
มีนั่งรถทัวร์
โอ้โหระดับปลัดนั่งรถทัวร์ไปเรียนนะ
อืม
นั่งรถทัวร์แล้ว
คะอ่า
ค่ะ
ก็ไปถึงเช้า
ค่ะ
ค่ะ
เช้าปุ๊บก็นั่งแท็กซี่ไปลงหน้ามหาลัย
โอ้ ความพยายาม
ครับ แล้วก็ไปล้างหน้าล้างตา <laughs> แปรงฟันแล้วก็
<laughs>
แล้วก็เข้าเรียนเข้าเรียนไปไปทานข้าวก่อนเขามีมีอาหารเลี้ยงมีอาหาร
ไปเรียนต่อ อ่า
<laughs>
เลี้ยง
เออ
ทานข้าวก่อนแล้วก็แล้วก็เรียน
อ๋อพี่เรียนเสาร์อาทิตย์เลยใช่ไหมคะ
อืม
เสาร์อาทิตย์เลยครับสองสองวันเลยเสาร์อาทิตย์เลยครับทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์
อ๋อ
แล้วก็วันอาทิตย์ก็กลับ
สองวันวันอาทิตย์ก็กลับเรียนเสร็จเย็นเย็นเย็นนะครับห้าโมงเย็น
โอ้โฮ ค่ะ
ก็จะจองตั๋วรถไว้ประมาณทุ่มสองทุ่ม
โอ้โฮ
อืม
ถึงนี่ก็ประมาณสัก ตีสองตีสามอะไรประ
โอ้โฮ
ประมาณนี้
แล้ววันจันทร์ก็ทำงานต่อ
อาจารย์ก็ทำงานต่อครับ
โอ้โห
ก็ ก็ก็
เหนื่อยไหมคะ?
เราน่าจะเราน่าจะชอบมากกว่า เราไม่เหนื่อย
อ๋อ
อืมไม่เหนื่อย